งกะเบานะครับอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับออนซอนแก่งกะเบานะครับ มื้อแลงนี้สิมี การละเล่นนะครับการแสดงดนตรีนะครับพี่น้อง นะครับบริเวณแก่งกะเบานะครับที่ซึ่งติดอยู่กับฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ โซนทางพุ่นนะครับพี่น้องครับจะเป็น ทางลาวนะครับ ทางเมืองสปป.ลาววันออกไปนะครับพี่น้องของเนี่ยผมตอนนี้ ผมสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งก่อนนะครับเบิ่งบรรยากาศทั่วไปในบริเวณงานนะครับที่บริเวณแก่งกะเบานะครับในงาน อำเภอหว้านใหญ่คราฟนะครับออนซอนแก่งกะเบาครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับไปครับ ตอนนี้อยู่บริเวณซุ้มประตูนะครับมีการจัด สวนมีการจัดซุ้มประตูนะครับโดยใช้ คันฮ่มนะครับพี่น้องครับใส่คันฮ่มใส่ ร่มนะครับ เป็นการจัดประตูที่ซุ้มประตูที่สวยงามนะครับโดยใช้คำว่าออนซอนแก่งกะเบานะครับพี่น้อง นะครับ ทางขวามือกันนะครับจะเห็น องค์พญานาคนะครับ องค์พญานาคครับด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศทั่วไปนะครับบริเวณงานนะครับ ตอนนี้คณะล่อนะครับคณะล่อ งานก็ยังบ่ทันได้มีหยังนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับผมว่าจะ บรรยากาศดีส่ำใดครับพี่น้องในการตกแต่งในการจัดสถานที่นะครับผม หันมาทางนี้ครับหันมาทางนี้จะเป็น เกี่ยวกับเครื่องสักการะนะครับ เครื่องสักการะ ของ องค์พญานาคนะครับผม หรือว่าขันหมากเบงมานะขันหมากเบงนะครับ บริเวณนี้นะครับ สวยงามนะครับผม เขาเรียกว่าขันหมากเบงซึ่งเป็นเครื่องสักการะองค์พญานาคนะครับ พี่น้องมาก็มาร่วมทำบุญนะครับ โดยการบูชา ขันหมากเบงนะครับเพื่อที่จะไปสักการะองค์พญานาคครับ ด้านนี้นะครับเป็นขันหมากเบงนะครับสวยงามเลยเป็นกระทงนะครับเป็นคล้ายๆกระทง นะครับ ให้พี่น้องมาใกล้ๆครับ นี่เป็น พญานาคนะครับ <laughs> เป็นพญานาคซึ่งเป็นเครื่องสักการะของเพิ่นนะครับเครื่องสักการะพญานาคครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางฝั่งโขงครับผม พี่น้องทางฝั่งโขงครับ บริเวณสถานที่นะครับยังมีขันหมากเบงอยู่นะครับผม อันนี้ขันหมากเบงบูชา ขันละ100 บาทนะครับผมเพื่อไปสักการะบูชา พญานาคขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับ สวยงามมากๆครับนี่คือบริเวณ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่อำเภอหว้านใหญ่ นะครับอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารครับ โอ้ อันนี้คือขันหมากเบงแบบ พญานาคนะครับเด้อ สวยงามนะครับผม นี่ครับเป็นรูปแบบพญานาคแบบหลายๆรูปแบบนะครับ อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปนะครับบริเวณ ที่แก่งกะเบานะครับที่แก่งกะเบาตอนนี้น้ำขึ้นครับพี่น้อง น้ำขึ้นโอ้ น้ำขึ้นหลายนะครับ นี่คือบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเด้อ บรรยากาศครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ ร่มวีวีนะครับผมร่มวีวีสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นการตกแต่งร้านนะครับเป็นการตกแต่งร้านที่สวยงามนะครับ ยามแลงก็จะมี พี่น้องมาเที่ยวนะครับ บริเวณนี้นะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีร่มไม้นะครับมีร่มไม้มี บรรยากาศร่มรื่นครับผม นี่นะครับโดยการเอาผ้านะครับ ผมพาพี่น้องมาใกล้ๆครับ เอาผ้าเป็นโคมนะครับพี่น้อง <laughs> คล้ายๆเป็นโคมไฟนะครับเป็นผ้าครับ ยามมื้อแลงก็อาจจะมีการประดับประดาไฟนะครับสวยงามนะครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านพูนนะครับพี่น้องเห็นนะครับเป็นแม่น้ำโขงนะครับเด้อ นะครับแม่น้ำโขงซึ่ง ไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับ พาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆครับเพื่อที่ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ พญานาคนะครับ นี่คือพญานาคนะครับผม พญานาคองค์ใหญ่นะครับบริเวณริมแม่น้ำโขงครับ <coughs> พญาศรีภุชงค์มุกดาหาร มุกดานาคราชนะครับ <laughs> พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับชื่ออีหลีเพิ่นนะครับ <laughs> นะครับผม นี่คือชื่อเพิ่นนะครับ พญานาคองค์นี้นะครับเพิ่นเป็นองค์สีขาวนะครับองค์สีขาว รูปร่างใหญ่นะครับที่ รูปร่างโตแล้วก็มาทางนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งทางนี้นะสุดๆนะครับ นี่ฮอดหางเพิ่นแล้วเนี่ยฮอดหางเพิ่นนะครับ นี่คือหางเพิ่นมันออกไป <laughs> นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศทั่วไปที่บริเวณงานในการจัดงานคืนนี้นะครับยามมื้อแลงนี้นะครับที่มีการละเล่นการแสดงดนตรีนะครับ บริเวณนี้นะครับผมบริเวณ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่แก่งกะเบา อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง นะครับพี่น้องกำลังให้ติดตามรับชมเด้อนะครับมื้อแลงครับ ผมสิถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมมื้อแลงนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตอนนี้กำลังรอ ครับกำลังรอ โอ้ย กำลังรอการเตรียมความพร้อมในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งนะครับผมไปเรื่อยๆครับ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผม ทางนี้เป็นฝั่งแม่น้ำโขงครับฝั่งแม่น้ำโขงพู้นนะครับผม อันนั้นคือที่พี่น้องเห็นอยู่แถวๆนั้นน่าจะเป็นบ้านคนหรือศาลาวัดก็บ่จักนะครับ <laughs> นะครับเป็นฝั่งลาวนะครับสปป.ลาวนะครับพี่น้องนะครับสปป.ลาวนะครับตอนนี้น้ำโขงไหลเชี่ยวเลยครับผมไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับขึ้นสูงมากๆเลยตอนนี้นะครับ นะ อันนี้คือบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงโอ้ย พี่น้องเห็นเรือลำหนึ่งครับอยู่กลางแม่น้ำนะครับ บรรยากาศแม่น้ำนะครับเป็นอาจจะหาปลาหรือหยังก็บ่จักนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับผมที่ อำเภอหว้านใหญ่นะครับที่แก่งกะเบาอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับซึ่งเป็นรอยต่อ กับสปป.ลาวนะครับพี่น้องนะครับสปป.ลาวนะครับโซนทางโพ้นนะครับผม นะครับโซนทางโพ้นนะครับพี่น้องจะเห็นนะครับสปป.ลาวนะครับทางโพ้นนะครับ นี่ฮะคือสปป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านเฮา น้ำโขงตัวนี้ไหลแห้งแล้วก็ขึ้นสูงมากๆเลยนะครับแต่ยังไคอยู่บ่ทันได้ฮอดฝั่งเนาะนะครับบ่ทันได้ฮอดฝั่งแต่เห็นพี่น้องพายเรือพายหยังไปหาปูหาปลาอยู่นะครับแต่ว่าไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับ เป็นตาย้านมันออกไป <laughs> นะครับผมนี่คือบรรยากาศแม่น้ำโขงณขณะนี้ครับวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ณ ตอนนี้นะครับผมเวลา 14 นาฬิกานะครับเวลา 14 นาฬิกา กับอีก 40 46 47 นาทีนะครับพี่น้อง <laughs> ณเวลาตอนนี้ครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับพี่น้องครับให้พี่น้องในเมืองบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนนะครับ พี่น้องตรงนี้จะเป็นจุดที่ บูชานะครับบูชากราบนมัสการ นะครับสักการะนะครับ องค์ พญาศรีภุชงค์นะครับ คำบูชาเพิ่นนะครับตอนนี้นะครับมองนี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศครับ นี่คือบริเวณงานนะครับผม
เฮ้ยแต่กูอยู่ไซมูนไซมูน
มาไหนพี่
ครับครับสวัสดีครับมากินส้มตำกันก่อน
อยู่หม้องใด
ย่างย่างเลาะ ริมโขงเรื่อยๆย่างมาทางหน้าทางผีทางกัน ทิศเหนือใต้ทิศใต้บ่เนี่ยทิศใต้ครับ
ซิมโก
เลาะโขงมาเรื่อยๆฮะ
ไปทางทิศตะวันออกคุณบ่ทางน้ำไหลไปทางน้ำไหลไปคุณบ่
แม่น้ำโขงอยู่ซ้ายมือย่างให้แม่น้ำโขงอยู่ซ้ายมือแหละย่างมาเรื่อยๆสิมีซุ้มอยู่ครับ
อ๋อครับผม
มีซุ้มเป็น หลังๆนะหมู่มาครบอยู่นี่ล่ะหาผู้กองไม่เห็นเลยนะตรงนี้ครับ
ครับครับกำลัง
โอเคครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปครับผม ครับผมครับผม อันนี้คือบริเวณนะครับบริเวณที่จัดงานอีกหม่องหนึ่งนะครับผม แต่พี่น้องจะเห็น ฆ้องใหญ่นะครับ ฆ้องใหญ่ซึ่งมีรูปพญานาคนะครับรูปพญานาค นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คืองานนะครับนี่คืองาน บ้านใหญ่ครับนะครับบ้านใหญ่ครับ นะฮะซึ่งเป็นโครงการของอำเภอบ้านใหญ่นะครับ เมืองท่องเที่ยวนะครับ อาหารอร่อยนะครับ โดยเฉพาะ หมูหันแซ่บๆนะครับพี่น้อง <chuckles> หมูหันนะครับ โดยเฉพาะหมูหันนะครับพี่น้องก็เคยมากินหลายเทื่ออยู่ครับที่หว้านใหญ่ตรงนี้นะครับผม ที่แก่งกะเบานะครับอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือบริเวณประตูทางเข้านะครับ อีกหม่องหนึ่งนะครับ พี่น้องกำลังมานะครับกำลังมา จะนำ เครื่องสักการะ พญานาคเพิ่นนะครับ มาถวายสักการะขอพรนะครับ นี่ตรงบริเวณลานเข้านะครับ บริเวณลานเข้านะครับ ประตูทางเข้านะครับผม พี่น้องกำลังมานะครับ พี่น้องมุมไปมุมทางข้างขวามือผมนะครับ จะเห็นนะฮะ นี่นะครับ อาจจะเป็น เพื่อนยังนี่ <laughs> มหาจักรพรรดินะครับ <chuckles> มหาจักรพรรดิเนาะนะครับ ผมก็บ่จักคือกันนะ มหาจักรพรรดินะครับ ที่4องค์นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็สิมีคำถวายนะครับผม นี่บริเวณนะครับ บริเวณงานนะครับ บริเวณงาน จะมีบันไดขึ้นนะครับ ด้านข้างจะมีบันไดขึ้น อันนี้บริเวณการจัดงานนะครับ จะมีการขายของนะครับ ขายอะไรไหมคะ ขายอะไร
อ๋อแม่ค้าขายปลาส้มจ้า
อ๋อ ขายปลาส้มโอท็อปของพื้นที่เนาะ
เป็นสินค้าโอท็อปอำเภอบ้านใหญ่นะคะ
อ๋อ ครับผม มี
ปลาส้มแม่ติ๋มจ้า
ปลาส้มแม่ติ๋มนะครับ
มีปลาส้มมีไข่เค็ม แล้วก็มีพริกเผา แล้วก็ส้มปลาเผาะส้มปลานิลส้มปลาตะเพียนมีทุกส้มนะคะ
มีทุกส้มเลยครับผม
ทุกอย่างผลิตเองเป็นสินค้าโอท็อปหมู่4บ้านใหญ่จ้า
วันใหญ่เนาะขายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะจ๊ะพรุ่งนี้จัดเต็มจ้า
นะครับ เชิ
เยอะเชิญเลยนะคะพรุ่งนี้
ญพี่น้องมาเที่ยวงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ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 เชิญนะคะพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นงานอย่างเนาะเป็นงาน
เป็นงาน แข่งขันขันหมากเบงต่างๆเนี่ย
อ๋อ แข่งขัน
ถ่ายทอดทางนี้ค่ะ
ขันหมากเบง
ใช่กำลังทำอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ผมกำลัง
ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอนนี้นะ
ค่ะได้เลยค่ะเชิญมาทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเยี่ยมชมครับเยี่ยมชม เยี่ยมชม
มีหลากหลายนะคะ
โอ้นี่นะครับ คือขันหมากเบงครับพี่น้องครับ นี่ครับ คือการทำขันหมากเบงครับพี่น้อง อันนี้ของ ตำบลดงหมู ของตำบลดงหมู นี่กำลังเฮ็ดบ่แม่
ค่ะ
อ๋อเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ นี่คือขันหมากเบงเนาะแม่เนาะ
ขันบักเบง
ขันหมากเบงนะครับ
ขันบักเบงยักษ์แบบโบราณ
มีหยังใส่ในอะไรแม่อีหยังข้างในนั่น
กาบกล้วย
กาบกล้วย
ค่ะ
ครับ และมีหยังอีกบ้าง
ก็มีไม้ไผ่สาน
อ๋อ
สร้าง
นี่คือการทำขันหมากเบงนะครับ ของพี่น้องทางบ้าน ตำบลดงหมูนะครับ พี่น้องดอนดงหมูนะครับผม นี่ ขันหมากเบงนะครับ แบบขนาดใหญ่ๆหน่อยเนาะ
นะก็ขันแบบเบงยักษ์มันบอก
ขันหมากเบงยักษ์นะครับ ขันหมากเบงยักษ์นี่ครับ
ค่ะ
คือขันหมากเบงยักษ์ โอ้ใส่ฝีมือหลายเติบเลยครับเด้อ นะครับกลัวสิมาเป็นขันหมากเบงที่ให้พี่น้องเบิ่งแบบสวยงามนะครับ ใส่ฝีมือ โบราณเนาะสมัยก่อนนะครับ ผมมันเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ขันบักเบงนี่มันเฮ็ดไว้เพื่อหยังครับผม
ก็บูชาพระ บูชาพญานาคก็ได้
อ๋อบูชาพญานาคบูชาพระ เกี่ยวกับ เครื่องมงคลนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
<laughs> นะครับผมนี่คือของตำบลดงหมูนะครับ ของตำบลดงหมู ยังบ่แล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับยังบ่แล้วนะครับเพิ่นกำลังแต่งอยู่นะครับ นี่ของตำบล ดงหมูนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ในงานว่านใหญ่ครับนะครับ ผมนี่ครับ มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเด้อมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับ ผมวันที่29กับวันที่30เด้อนะครับ พี่น้องมาเที่ยวนะครับ ที่ แก่งกระเบานะครับ ที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ หันมาทางนี้ครับหันมาทางนี้ ของตำบลบางไทรน้อยนะครับ บางไทรน้อยครับ
ถ้าขอทายหากันได้
มันกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ผม อันนี้คือแล้วๆนะครับขันหมากเบงมันแล้วๆของบางไทรน้อยนะครับที่พี่น้องเห็นขันหมากเบงเด้อ
ทำไมนะ
นะครับ ของอบต.นะครับอบต.บางไทรน้อย
สาม
นะครับ เพิ่นสิส่งเข้าประกวดจักหน่อยนี่ล่ะนะครับผม นะฮะ นี่คือขันหมากเบงประเทศแล้วๆนะครับมาโชว์ แล้วก็สิเข้าประกวดนะครับ ของตำบลบางไทรน้อยนะครับนี่มันแล้วๆนะครับ มีคำว่า to be number one
ค่ะ
อ๋อ to be number one โรงเรียนว่านใหญ่เนาะ
บ้านใหญ่วิทยา
อำเภอวะโรงเรียนว่านใหญ่วิทยานะครับผม โรงเรียนว่านใหญ่วิทยา
อันนี้เพิ่งไปนำเสนอผลงานที่ เมืองทองธานีมาค่ะ
อ๋อได้
เป็นนำเสนอผลงาน
อ๋อเสนอผลงานนะครับ
สมาชิกชมรมทำค่ะ
อ๋อของชมรม To be number one
ค่ะโรงเรียนบ้านใหญ่วิทยาค่ะ
นะครับผม ว่านใหญ่วิทยาครับผม นี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเด้อนะครับแล้วนะครับผม
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
เพิ่งแล้วว่างหันนะครับแล้วว่างหัน อันนี้คือผู้สาวเพิ่นเฮ็ดนะครับ <laughs> ผู้สาว <laughs> สวยงามมากครับผมสวยงามมากครับสวยงามมาก ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีนะครับผมนี่จักหน่อยก็สิมีการประกวดแข่งขัน ขันหมากเบงนะครับพี่น้อง ตัวนี้ของอำเภอของตำบลชะโนดครับตำบลชะโนดครับกำลังทำ
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ อันนี้ของตำบลชะโนดกำลังทำสวยงามครับ ม
หุ่นดีหน่อยนะคะ
ีอุปกรณ์ในการทำก็มี
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองเนาะเหลืองๆนี่เนาะดอกดาวเรืองนะครับดอกรักนะครับผม
เรื่องดอกรัก ดอก พุด
ดอกคูณนำนะครับข้างล่างก็เพิ่น เฮ็ดกีบสวยงามนะครับข้างล่างเพิ่นฐานเพิ่นน่ะแหมนะครับฐานเพิ่นนะครับ ฐานสวยงามครับนะฮะ สวยงามสวยงาม ของอบต.ชะโนดนะครับนี่ แล้วพอดีนะครับเนาะแล้วพอดีครับโอ้สวยงามครับ จักหน่อยนี่ประกวดเนาะครับ
แม่นค่ะ
จักหน่อยประกวดอันนี้ของตำบลนะต่อไปครับตำบล อันนี้ของตำบลว่านใหญ่ครับนี่ตำบลว่านใหญ่นะครับ ของตำบลว่านใหญ่ ว่านใหญ่ก็เป็น โอ้สวยงามเหมือนกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะฮะ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแต่ละตำบลแต่ละตำบลบ่คือกันเด้อ
ไอ้
นะครับรูปแบบบ่คือกันนะครับเพื่อ
เย็บตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เราดึงเข้าแล้วมันหนีบอีกได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่คอนเทนต์ไผมันมันออกไป ล่ะ
จะเห็นไหมล่ะ
แล้วแต่ นะฮะแล้วแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สวยงามนะครับอันนี้มีหัวพญานาคนะครับพี่น้อง นะครับหัวพญานาคฐานเพิ่นก็สิเป็นฐาน ดอกดาวเรืองแล้วก็ยอดก็เป็นยอดดาวเรืองนะครับ มีดอก คุดนะครับประกอบด้วยดอกคุดแล้วก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ใบตองกล้วยนะครับสีเขียวๆนี่นะครับผม สวยงามมากครับนี่คือขันหมากเบงนะครับขันหมากเบงของอบต.บ้านใหญ่นะครับของตำบลบ้านใหญ่ ต่อไปครับดูของตำบล โป่งตำบลโป่งขาม ตำบลโป่งขามนะครับ นี่ครับกำลังทำอยู่นะครับตำบลโป่งขาม โป่งขามครับผม เนี่ย การจัดกีบ ขันบักเบง นะฮะ มันใส่ใบตองกล้วยนะครับใส่ใบตองกล้วยในการเทศนะครับ นี่ครับ ซอยกันนะครับ3คน3คนซอยกัน นะครับผมเป็นบรรยากาศ อยู่ที่แก่งกระเบานะครับมื้อแลงจะมีการแข่งขันนะครับ ตอนนี้สาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับการเฮ็ดขันบักเบง ซึ่งแล้วแต่ ตำบลลวดลายสิบ่คือกันนะครับ ลวดลายสิบ่คือกัน ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆว่าลวดลายของเพิ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับ การประดิษฐ์ประดอยนะครับของแต่ละสร้างมันออกไป นะครับสร้างนี่ลวดลายแนวนี้เพิ่นลวดลายหยังครับนี่
อันนี้เป็นหมักเบงกาบค่ะพี่
บักเบงกาบ
ค่ะ
บักเบงกาบ <laughs> บักเบงกาบนะครับ
หมักเบงกาบ
โดยใส่ใบตองกล้วยนะครับ
ค่ะกล้วยตานีค่ะ
กล้วยตานีเนาะต้องเป็นกล้วยตานีเท่านั้นบ่
ต้องเป็นกล้วยตานีค่ะบูชาสิ่งศัก
ศักดิ์สิทธิ์บูชาพระ
อ๋อต้องเป็นกล้วยตานี
รัตนตรัยค่ะครูบาอาจารย์
อืม
ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าไม่นิยมค่ะมันเหลืองเร็วแล้วมันกรอบ
ไม่นิยมทำอ๋อ อ๋อต้องเป็นกล้วยตานีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทำได้สวยมากนะครับการจีบกล้วยเนาะการจีบกล้วยเป็นชั้นเป็นชั้นสั่วสิได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือ ตำบลใดก่อนนี่ <chuckles>
ตรงขามค่ะพี่
โป่งขามนะครับโป่งขาม
ค่ะ
หว้านใหญ่มีจักตำบลครับหว้านใหญ่
บ้านใหญ่มี5 ตำบลค่ะ
มี 5ตำบลอ๋อครบแล้วนะครับเมื่อกี้ผมให้พี่น้องเบิ่งครบแล้วนะครับอา นี่คือตำบลโป่งขามนะครับ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับฐานเพิ่นถ้าเบิ่งฐานเพิ่นต่อไปสิเป็นฐานแนวใด นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นจีบอยู่ว่าซั่นเถาะไป
จ้า
ยอดเพิ่นสิเป็นยอดดอกบัวนะครับเป็นดอกบัวแล้วก็มี ดอกหยังอะ <laughs> ดอกดาวเรืองนะครับดอกดาวเรืองเนาะสีเหลืองๆนะครับผม
ดอกดาวเรือง แล้วก็ตรงไอ้ฐานก็จะเป็นดอกบัวค่ะ
อ๋อสวยงามมากนะครับ ตรงฐานนั้นจะเป็นดอกบัวนะครับประดับประดาด้วย ดอกบัว แล้วก็ตรงขึ้นแบบนี้น่าจะเป็นแต่เป็นกาบกล้วยนะครับเป็นกาบกล้วยนะครับในการขึ้นฐานเนาะนะครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่คือกันนะครับผม ยอดสุดเลยนะครับท่วมหัวยื่นมือ
ตามเกณฑ์ค่ะเข้าตามเกณฑ์
เออนะครับสวยงามนะครับ นะฮะถ้าบ่มีศิลปะเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รับงาน มงคลนะครับ งานสู่ขวัญบายศรีสู่ขวัญก็นี่แหละครับขันบักเบงบ้านเรานี่แหละครับผม นี่ครับคือการเฮ็ดขันบักเบง
อันนี้เป็นการประกวดหมักเบงยักษ์นะคะ
นะครับ บักเบงยักษ์คือบักเบงใหญ่ว่าซั่นไป
ค่ะอันนี้เป็นหมักเบงยักษ์
อา เนี่ยครับคือวิธีการเฮ็ดเพิ่นนะครับ วิธีการเฮ็ดเพิ่นนะครับ มันเป็น ต้องใช้ฝีปราณีตหลายเติบอยู่ว่าซั่นไป นะครับ อา รับงานเฮ็ดทั่วไปเนาะ
ค่ะเพราะว่าเราประจำทำชุดบายศรีหมักเบงจำหน่ายอยู่แล้วค่ะพี่
อ๋อ อ๋อครับ
อยู่ตรงที่ลานพญานาคปู่ภุชงค์นี่แหละค่ะ
อ๋อทำอยู่ที่นี่ประจำ
นี่คือ แม่บายศรีค่ะ
ครับเป็นเรื่องของบายศรีบายศรีสู่ขวัญ
อยู่ในตำบลโป่งขาม
เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานเด้อ
ใช่ค่ะ
นะครับผม มา ขันบักเบงก็เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อว่าซั่นเถาะไปนะครับ ขอโชคขอลาภขอพร นะครับในการบูชา สักการะบูชา องค์พญานาคนะครับสักการะบูชา
ไง
หรืองานพิธีต่างๆนะครับพี่น้องต้องใช้ขันหมากเบงนะครับผม
ใช้ใหญ่ไปเรื่อย
อา อะให้เพิ่นเฮ็ดซะก่อนครับจั่งย้อนกลับมาครับผม <laughs> จั่งย้อนกลับมา <laughs> อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับผม กำลังมะลุกคลุกครุ่นอยู่ไผก็ได้เนาะเฮ็ดให้มันทันนะครับ ผู้แต่งไฟก็แต่งนะครับช่วยกันนะครับผม ตอนนี้หว้านใหญ่นะครับ ตำบลหว้านใหญ่นี่เสร็จไปแล้วนะครับ ตำบลชะโนดเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะครับ
ทำแล้วค่ะ
สวยงามมากนะครับชะโนดครับ นี่ครับคนทำก็สวย คนทำก็สวยครับ มันต้องสวยครับผม นี
คุณดีก็จะ
่ <laughs> คนทำก็สวยหมากเบงก็สวยครับนี่คือหมากเบงยักษ์นะครับหมากเบงยักษ์นะครับ หมากเบงยักษ์เด้อนะครับคำว่ายักษ์คือใหญ่เด้คือบิ๊กมันออกไป
ตะมุตะมิอันนี้ไม่ใช่หมักเบงยักษ์หมักเบงตะมุตะมิ
เออพอเครื่องๆกลางๆเนาะ
ค่ะหมักเบงตะมุตะมินะคะ
เบิดสวนหนึ่ง
<laughs> บ่ซั
นู่นหมักเบงยักษ์อยู่นู่นอันนี้หมักเบงตะมุตะมิ
อา ให้โชคดีครับผม <laughs> อันนี้คือตำบลชะโนดครับตำบลชะโนดครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ยังหู
ทรายน้อยเสร็จแล้วครับ ดงหมูกำลังใกล้จะเสร็จครับดงหมูนะครับผมนี่คือบรรยากาศเฮ็ดบักเบงนะครับเด้อมาลงคูขุนนะจักหน่อยนะครับ
เอาแล้วแต่เขาล่ะ
เฮ็ดนำกัน3คนนะครับ นี่ นี่นะครับ
ทรายน้อย
มื้อแลงมีรำถวายหยังบ่มื้อแลง มีนะครับเนาะ มีครับมื้อแลงมี พี่น้องมาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับงานอยู่ที่อำเภอ หว้านใหญ่นะครับที่แก่งกระเบาเรานะครับ มากินข้าวแลงพี่เด้อนะครับ หมูหันก็ยังอยู่หลายตัวอยู่ นะครับผม นี่ครับผม ชมนะครับชมสินค้าเกษตรครับ นี่สินค้าเกษตรกำลังชมกัน
กิฟสวยค่ะ
สวยครับสวยครับคนก็สวยครับผม นี่ครับ ต้องสวยครับไม่สวยไม่ได้ครับ <laughs> กิ๊บอันละชิ้นละ
25 บาทค่ะ
25 บาทอ๋อชิ้น5เป็น gift shop นะครับ gift shop สวยๆอ๋อของแม่บ้านนะครับของแม่บ้านของอำเภอหว้านใหญ่เลยเนาะ
น่ารักมากของแม่บ้านทำ ใช่ค่ะของตำบลดงหมูเหรอแม่
ตำบลดงหมูจ้า
อ๋อ ตรงตำบลดงหมูเนาะ
กรมทหารผ่านศึก
ครับ อ๋อนี่ครับเสื้อผ้าเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อเสื้อผ้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ
200 235
เนี่ย เป็นชุดหยังเพิ่นว่าชุดหยังนี่
235แล้วก็เป็น260
นี่ครับสวยงามมากนะครับของ
260
เพิ่นมีการันตีได้นะครับผมนะครับการันตีได้นะครับเพิ่นได้รับ
270 285 285
ใบประกาศเกียรติคุณนะครับใบประกาศเกียรติคุณ
285
ว่าได้รับ ชนะเลิศนะครับในการทำ ประกวดนะครับ นี่นะครับ
โอนได้ไหมหนูไม่มีตังค์
ในการแปรรูป แปรรูปผ้าบ้านนะครับอ๋อการแปรรูปผ้าบ้าน เฮ็ดเสื่อนะครับเอาผ้าพื้นเมืองเรานี่ล่ะมาเฮ็ดนะครับมาตำเป็นทอเป็นเสื่อ
นี่นะคะนี่
สวยงามมากๆครับ
25บาท
อันนี้ก็25 บาทนะครับ25 บาท พี่น้องมาเที่ยวหลายๆเด้อมื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ2 มื้อ
ของถูกๆของถูกๆค่ะ
นะครับราคาถูกๆครับสินค้า
การทำการเย็บแบบดีมากเลยนะคะแบบสวยอ่ะ25 บาท
อ๋อทำเองนะครับแม่บ้านเขาทำเอง
ราคาน่ารักมาก
ครับ ราคาน่ารักครับราคาน่ารักครับ
แม่ไปขายอุดรมาลังหนึ่งหมด3 วันที่ช็อปหนึ่ง
น่ารักครับผม <chuckles> <chuckles> จิ๊บช็อป
ขาย
เออกว่าจะได้เป็นแบบนี้นะครับมันไม่ง่ายนะครับผมไม่ง่ายเลยนะครับ
ขายที่อุดร40 บาท
ครับมันไม่ง่ายนะครับต้องใช้ฝีมือและก็ใช้ความอดทน นะครับในการที่จะ ออกมาให้เห็นให้พวกเราได้เห็นทุกวันนี้นะครับเสื้อผ้า หน้าแพร นะครับเป็นรูปลักษณ์แบบสวยงามนะครับผม อืม
อันนี้คือปักอกเหรอ
ครับ
จ้า ไล่
อะ เดี๋ยวตอนนี้ผมหยุดการถ่ายทอดสดไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
เดี๋ยวกลับไปนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับถ่ายทอดสดใหม่ครับผม
จ้าจ้า โอ้ยไง
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า